สวัสดีครับ
ดิฉันนางสาวพิไลวรรณนาคทองดีค่ะ
และก็ผมนายธันวาพุ่มโพงามครับ พวกเราเป็นตัวแทนของโรงเรียนบ้านเบิกวิทยาคมครับ
วันนี้พวกเราอยู่ที่วัดบ้านม่วง ตำบลบ้านเบิก อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรีค่ะ
โรงเรียนของเราใช้แหล่งเรียนรู้นี้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ครับ และมีการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ครับ
เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
ไปเรียนรู้กันเลยครับ
ค่ะ และนี่ก็เป็นกุฏิของเจ้าอาวาสวัดบ้านม่วงนะคะ พระอาจารย์อารักษ์ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกุฏินะคะ เพื่อสอบถามประวัติความเป็นมาของวัดบ้านม่วงนะคะ ว่ามีความเป็นมาอย่างไรบ้างนะคะ
กราบนมัสการพระอาจารย์อารักษ์ครับ พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านเบิกวิทยาคมนะครับ คำถามแรกที่เราจะถามนะครับ อยากให้พระอาจารย์เล่าถึงประวัติความเป็นมาของวัดบ้านม่วงให้พวกเราได้ฟังหน่อยครับ
บ้านม่วง ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 ตำบลบ้านเบิก อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี สร้างวัดตั้งแต่พุทธศักราช 2414 ปัจจุบันก็ 152 ปีนะ มีอายุ 152 ปี
หลวงพ่อครับ ผมอยากรู้ประวัติความเป็นมาของพระนาคปกครับ ผมไม่อยากให้หลวงพ่อเล่าให้ฟังนะครับ
พระนาคปกเนี่ยแต่เดิมเนี่ย เมื่อปีพ.ศ. 2538 ทางญาติโยมพุทธศาสนิกชนชาวบ้านม่วง ก็ได้บูรณะอุโบสถ ทีนี้แล้วก็ได้เปลี่ยนพระประธานในอุโบสถ จากเดิมเป็นหินเป็นปูน ก็เปลี่ยนเป็นโลหะทองเหลือง แล้วก็นำพระประธานองค์เก่าเนี่ย มา ตั้งไว้ตรงที่อยู่ที่ องค์พระนาคปกปัจจุบันแล้วก็ปั้นครอบ เป็นลักษณะปางประทานพรแต่การก่อสร้างเนี่ยยังไม่สำเร็จลุล่วงไป คือไม่สำเร็จแล้วก็เกิดความชำรุดทรุดโทรม ก็เลยคิดจะทำการบูรณะ ให้สมบูรณ์ จากองค์เดิม แต่ก็เปลี่ยนเป็นจากปางประทานพรก็เป็นปั้นครอบอีกชั้นหนึ่ง โดยนำศิลปะพระนาคปกศิลปะลพบุรี มาเป็นแบบ ก็พอปั้นครอบไปแล้วโดยหน้าตักขององค์พระเนี่ย 9 เมตร ความสูง 16 เมตร ก็เป็นเอกลักษณ์ของลพบุรีของเราก็คือศิลปะลพบุรีพระนาคปก สร้างเมื่อบูรณะเมื่อพ.ศ. 2552 แล้วเสร็จ 2554 เวลา 2 ปี ก็สำเร็จอย่างที่เห็นในปัจจุบัน
เป็นที่เลื่องลือเลยนะครับว่าโบสถ์วัดบ้านม่วงมีภาพวาดสีน้ำมันอยู่ทั้งสี่ด้าน มีอะไรยังไงบ้างเหรอครับ
จริงๆโบสถ์ที่บูรณะเมื่อปี 2538 เมื่อบูรณะทั้งหลังเนี่ยเขาบูรณะทั้งหลังก็คือก่อกำแพงทำหลังคาใหม่ช่อฟ้าใบละกาหางหงส์ ก็เจ้าวาดรูปเดิมแล้วก็ญาติโยม ที่นี่ ก็ วาดเป็น สีน้ำมัน เป็นพุทธประวัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็วาดลักษณะศิลปะชาวบ้าน ก็คือ ประวัติความเป็นมาตั้งแต่ ประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน แล้วก็ คือมันวาดปนเปกันไปหมด วาดปนเปกันไปหมดก็คือประวัติประสูติตรัสรู้ปรินิพพานแล้วก็ เป็น พาหุง บทพาหุงที่เราสวดกันเนี่ย เป็นบทพาหุงด้วยคือพระพุทธเจ้าชนะมาร แล้วก็เป็น เวสสันดรด้วยเป็นทศชาติด้วยคือมันปนไปหมด ก็เลยไม่ได้แยกแยะเท่าที่ควรนะบางทีคนดูอาจจะสับสนงงบ้างถ้าไม่รู้พุทธ ประวัติเลยก็อาจจะสับสนไปบ้าง
หลังจากที่นักเรียนได้สอบถามประวัติความเป็นมาของวัดบ้านม่วง
โบสถ์แตก
พระนาคปกและพระอุโบสถแล้ว ท่านพระอาจารย์อารักษ์นะคะ มีเมตตาให้วัตถุมงคลแก่นักเรียนโรงเรียนบ้านเบิกวิทยาคมค่ะ บรรยากาศโดยรอบบริเวณวัดบ้านม่วงนะคะ จะมีกุฏิพระสงฆ์ หอสวดมนต์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมพระอุโบสถนะคะ ที่มีภาพวาดสีน้ำมันที่ฝาผนังทั้งสี่ด้าน
และนี่นะคะก็คืออุโบสถของวัดบ้านม่วง ซึ่งมีความสวยสดงดงาม ภายในอุโบสถมีภาพวาดสีน้ำมัน ในผนังอุโบสถทั้งสี่ด้านไปชมกันเลยค่ะ คือภาพวาดสีน้ำมันภายในอุโบสถ ซึ่งเป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้า มีตั้งแต่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน และมีทศชาติชาดกทั้ง10ชาติของพระพุทธเจ้าด้วยค่ะ
วัดบ้านม่วงเป็นอีกหนึ่งแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญ จากการสร้างสรรค์ประติมากรรม สถาปัตยกรรม และสถานที่รอบๆภายในวัด หลังจากที่พวกเราได้ศึกษาแหล่งเรียนรู้ภายในวัด เรายังนำกิจกรรมจิตอาสา มาพัฒนาบริเวณภายในวัด เพื่อให้ชาวบ้านได้ใช้สถานที่ทำกิจกรรมต่อไป
วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ